นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปฏิรูปการีทุรวา พุทธาตาวินทะเตทะนัง สัจเจนะกิตติงปัปโปติ ทะทังมิตตานิคันทติอีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาสัตถุธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนความน่าเชื่อถือความน่าเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลบุญญราศี อีกทั้งเป็นการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่า ผู้ทำการงานที่เหมาะสม ทำตามหน้าที่ขยันหมั่นเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ ผู้มีสัจจะย่อมได้รับการยกย่องให้มีเกียรติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ดังนี้ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีความต้องการอยากได้นั้น คือความสุข เพราะเหตุว่า ความสุขนั้นจัดเป็นยอดแห่งความปรารถนาของคนทั้งหลาย ครั้นเมื่อชนทั้งหลายมีความสุขเบิกบานใจ ก็ชื่อว่ามีครบทุกสิ่งบริบูรณ์แล้ว ดังนั้นการที่ชนทั้งหลายประกอบกิจการงานต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง สำหรับใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตอยู่ได้ต่อไป ซึ่งมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ต้องการให้ได้มาซึ่งความสุขนั่นเอง เพื่อให้เกิดประโยชน์คือความสะดวกสบายในการดำรงชีพอยู่ได้ในโลกนี้ แต่ว่าความสุขนั้นจะเกิดมีขึ้นมาได้ บุคคลจะต้องสรรสร้างให้เกิดขึ้นมา มิได้เกิดขึ้นมาเอง โดยเฉพาะความสุขในระดับขั้นพื้นฐาน หรือว่าความสุขในระดับที่คนทั่วไปสามารถแสวงหา และกระทำให้เกิดขึ้นแก่ตนด้วยเหตุสามอย่างคือ หนึ่ง ทรัพย์สมบัติ สอง เกียรติยศ สาม ความมีไมตรีจิต เหตุที่ให้เกิดความสุขสามอย่าง จะอธิบายขยายความตามลำดับคือ หนึ่ง ทรัพย์สมบัติ หมายความว่าสิ่งของและทรัพย์สินที่เกิดจากการทำการงาน หรือการประกอบอาชีพที่เหมาะสมและสุจริต ทั้งกระทำด้วยความเอาใจใส่ไม่ทอดทิ้งธุระหน้าที่ และกระทำด้วยความขยันหมั่นเพียร อุตสาหะไม่ท้อแท้ คนที่กระทำได้ตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ย่อมได้รับตอบแทนเป็นทรัพย์สมบัติ ทั้งมีความสุขสดชื่น ตามภาวะแห่งเพศแห่งคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ความสุขของชนผู้ครองเรือน พระพุทธองค์ทรงวางไว้หลักสี่ประการคือ หนึ่ง อัตถิสุข หมายถึง ความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์ คำว่าทรัพย์นั้น ได้แก่สิ่งที่ทำให้ปลื้มใจ อิ่มใจ ชนทั้งหลายเมื่อมีทรัพย์แล้ว ก็สามารถเลี้ยงชีพให้ดำเนินไปได้ ไม่ขาดแคลน และไม่ฝืดเคือง ย่อมมีความสบายใจ มั่นใจ ไม่เครียด จัดว่ามีความสุขที่เกิดจากการมีทรัพย์นั่นเอง สอง โภคทรัพย์ หมายถึงความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ เพราะว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน จะต้องใช้จ่ายทรัพย์เพื่อหาซื้ออุปกรณ์ เช่น อาหาร เสื้อผ้า และยารักษาโรคเป็นต้น สำหรับอำนวยความสะดวก และหล่อเลี้ยงชีพให้เป็นไปได้ ดังนั้น การมีทรัพย์จับจ่าย เพื่อแสวงหาปัจจัยสี่ที่อำนวยความสบายแห่งชีวิต จึงชื่อว่ามีความสุขที่เกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ สาม อนนสุข หมายถึง ความสุขที่เกิดจากการไม่เป็นหนี้ เพราะว่าชีวิตของใครก็ตาม ถ้าเป็นหนี้ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นหนี้เพื่อการลงทุนหรือหนี้ศูนย์ ล้วนแต่หาความสุขไม่ได้เลย เพราะว่าจิตใจยังมีความรู้สึกมีพันธะผูกพัน ขาดความเป็นอิสรภาพ จะต้องดิ้นรนขวนขวายกระทำกิจกรรม เพื่อตัดพันธะหนี้สินให้หมดไป เมื่อปลดหนี้ได้แล้ว ก็ปลอดโปร่งโล่งใจ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อินาทานังทุกขังโลเก แปลความว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เพราะเหตุว่าตอนที่ไปยืมเงินของคนอื่นครั้งแรกก็เริ่มเป็นทุกข์แล้ว สาเหตุก็เพราะไม่มีเงินในการใช้จ่าย จึงต้องไปหยิบยืมเป็นหนี้ แต่กาลเวลาผ่านไป ความทุกข์ก็เพิ่มมากขึ้น ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยก็เพิ่มมากขึ้น ภาระที่ต้องใช้จ่ายดอกเบี้ยก็มากตาม ความทุกข์ยากและความหนักใจเพิ่มขึ้นตามกำลังของหนี้ ดังนั้น ควรอยู่อย่างไม่เป็นหนี้ โดยปรับกระบวนการในการใช้จ่ายปัจจัยเลี้ยงชีพให้มีความสมดุลกัน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นสุขที่ปราศจากหนี้สิน สี่ อนวัชสุข หมายถึง ความสุขที่เกิดจากการดำรงชีพอย่างถูกต้องตามครรลองคองธรรม ไม่มีความเสียหาย ไม่เป็นโทษแก่ตนและผู้อื่น อันเป็นความสุขที่เกิดจากการทำการงานที่สุจริต ไม่ผิดศีลธรรม จึงทำให้เกิดความสุขที่ควรภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง กล่าวคือเป็นความสุขที่มีคุณค่า และควรแสวงหายิ่งนัก นั้นคือความสุขที่เกิดจากการประกอบการงานที่สุจริตและปลอดภัย ประการที่สอง เกียรติยศ หมายความว่า ฐานะชั้น บุคคลจะอยู่ในระดับชั้นใด จะต้องได้รับการยกย่องนับถือ บุคคลที่จะได้รับการยกย่องนั้น จะต้องปฏิบัติหรือกระทำให้เป็นคนมีคุณธรรมเจ็ดประการ จึงจะได้ชื่อว่ามีเกียรติยศ ธรรมเจ็ดประการที่ทำให้คนมีเกียรติยศนั้นคือ หนึ่ง ความหมั่นเพียร หมายถึง มีความขยันและรับผิดชอบในกิจการงานต่างๆที่ตนได้ทำลงไปแล้ว สอง มีสติ หมายถึง การควบคุมระวังตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ลื่นไหลไปตามอารมณ์ฝ่ายชั่ว และไม่ให้เกิดความผิดพลาดในหน้าที่การงาน สาม การกระทำการงานที่สะอาด หมายถึง งานที่ตนกระทำนั้น เป็นงานที่สุจริต ไม่ผิดต่อกฎหมาย และไม่ก่อทุกข์เดือดร้อนแก่ผู้อื่น สี่ คิดรอบคอบก่อนกระทำ หมายถึง เป็นคนที่มีความรอบคอบพิจารณาให้เห็นถึงผลดีก่อน จึงค่อยกระทำกิจการงานนั้นๆ ห้า มีความสำรวม หมายถึง มีกิริยามารยาทเรียบร้อย และมีความสง่างาม หก ตั้งอยู่โดยธรรม หมายถึง เป็นคนมั่นคงดำรงมั่นอยู่ในคุณธรรม และยึดถือธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ปฏิบัติตรงตามหลักธรรมเป็นสิ่งสำคัญ เจ็ด ไม่ประมาท หมายถึง ไม่มีความเลินเล่อเผลอสติ ไม่กระทำการงานให้ผิดพลาดเสียหาย กล่าวคือ มีความตั้งใจกระทำงานทุกอย่างให้สำเร็จผลประโยชน์ด้วยความเรียบร้อย ฉะนั้นผู้ต้องการมีเกียรติยศจะต้องดำรงมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทั้งเจ็ดประการตามที่กล่าวมานี้ จึงจะได้รับยกย่องนับถือ หรือมีเกียรติยศ แต่ว่าที่จะมีเกียรติยศให้ยั่งยืนถาวรอยู่ได้นานนั้น จะต้องมีสัจจะ คือเป็นผู้มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจต่อทุกคน จึงจะได้รับความยกย่องจากคนทั้งหลาย ประการที่สาม ความมีไมตรีจิต หมายถึง บุคคลที่ไม่มีความตระหนี่ มีจิตใจกว้างขวาง คิดช่วยเหลือเจือจุนผู้อื่น กล่าวคือ เป็นคนมีปกติบริจาคแบ่งปันสิ่งของแก่ผู้อื่น ด้วยความจริงใจ เป็นมิตรภาพต่อชนทั้งหลาย การสร้างสรรค์ด้วยการผูกไมตรีจิตนั้น จึงจัดเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความสุขตามที่ได้กล่าวมาแล้ว บุคคลผู้ปรารถนาต้องการความสุขสดชื่น ในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปด้วยความสุขนั้น จะต้องมีทรัพย์สมบัติ มีเกียรติยศ และมีความไมตรีจิต แต่การที่จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัตินั้น จะต้องประกอบกิจการงานต่างๆ ด้วยความจริงใจ หมั่นพยายามกระทำงานนั้น เพราะเหตุว่าการงานกับทรัพย์เป็นปัจจัยที่สำคัญ อันจะนำความสุข ความสะดวก ความสบาย มาให้แก่ผู้ประกอบอาชีพ แต่ผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพการงานต่างๆ ก็จะไม่มีทรัพย์สมบัติที่อำนวยความสุขให้ ดังนั้นความขยันหมั่นเพียร ก็จะมีความสุขกับการทำงาน และมีความเพลิดเพลินอยู่กับการทำงาน จิตใจก็ได้รับความปีติปราโมทย์ เพราะได้สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนและชนทั้งหลาย ซึ่งเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันตาเห็น ตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ที่จะพึงได้รับในปัจจุบัน หรือในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นหลักการทำงานเพื่อสร้างทรัพย์ให้มั่นคง มีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา หมายถึง ความขยันหมั่นเพียรอยู่ตลอดเวลา อันเป็นเหตุให้เกิดความกระตือรือร้น ที่กระทำให้เกิดความคิดในการสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ผู้มีความภาคเพียรคือกำชัยชนะในทุกขั้นตอนของชีวิต หรือมีความสำคัญในสิ่งที่ได้กระทำ สอง อารักขสัมปทา หมายถึงการรู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร ให้อยู่กับตนและครอบครัวให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ สาม กัลยาณมิตตตา หมายถึงการคบหาสมาคมกับมิตรสหายที่เป็นคนดี มีศีลธรรมประจำใจ เพราะการคบคนดีเป็นโอกาสดีที่จะได้รับความรู้ ความยุติธรรม และความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง หากว่าคบกับคนพาลหรือคนไม่ดี ก็จะพาลพาให้ไปหาความผิด ความเสื่อมเสียตลอดไป สี่ สมชีวิตา หมายถึงการดำรงชีพตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่แสวงหามาได้ ไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจนเกิดอาการฝืดเคือง ปรับระบบการใช้จ่ายสิ่งของเครื่องเลี้ยงชีพให้ดำเนินไปได้ เพื่อบริหารการบริโภคและใช้จ่ายทรัพย์ที่อำนวยความสุขแก่ตนและครอบครัว ตลอดถึงการสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่น เมื่อรู้จักแบ่งสรรปันส่วนในการบริหารทรัพย์แล้ว ทรัพย์สมบัติจะคงอยู่สำหรับการใช้จ่ายในครอบครัวพอประมาณ ตรงตามหลักที่ว่า พอมี พอกิน พออยู่ พอใช้ พอใจ มั่นใจ สุขใจ และเย็นใจได้ เมื่อทราบถึงวิธีการสร้างฐานชีวิตให้เกิดความสุขแล้ว ควรหลีกเลี่ยงทางที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย คือ งดเว้นจากการดื่มสุรา และของมึนเมาทุกชนิดที่ก่อให้เกิดโทษ ดังนั้น บุคคลผู้ต้องการไขว่คว้าหาความสุข เพื่อบรรเทาทดแทนความทุกข์ ควรแสวงหา ควรแสวงหาสรรสร้างความสุขตามลำดับขั้นคือ เริ่มต้นตั้งแต่การเสพหรือใช้จ่าย เพื่อให้เกิดความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่ต้องอิงอาศัยวัตถุ ตามความสุขตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา กล่าวไว้มีสองประการคือ หนึ่ง อามิสสุข คือความสุขที่ต้องอาศัยสิ่งของ เป็นความสุขในระดับต้นๆ ซึ่งเป็นเรื่องของวัตถุรูปธรรม ที่มองเห็นและสัมผัสได้ชัดเจน เช่น มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีร่างกายแข็งแรง มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ อาชีพการงานดี และมีสถานะทางสังคมดี ตลอดถึงการได้รับการยกย่องจากสังคม จึงจัดเป็นความสุขที่ต้องอิงอาศัยวัตถุรูปธรรม ซึ่งเป็นเพียงความสุขไขว้เขวและฉาบฉวย ครั้นเมื่อวัตถุหรือสิ่งของที่เข้าไปอาศัยนั้น สูญหายหรือเสื่อมสภาพไปแล้ว จะต้องแสวงหาสิ่งใหม่เข้ามาทดแทน หากไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็ทำให้เกิดความทุกข์เข้ามาแทน สอง นิรามิสสุข คือความสุขที่ไม่ต้องมีอามิส หรือไม่ต้องมีวัตถุเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจ ที่เป็นอิสระอยู่เหนือกระแสของโลกธรรมแปด มีปัญญารอบรู้ เท่าทันตามสภาพความเป็นจริงของสภาวะธรรม แม้จะอยู่ในโลก แต่ไม่ติดอยู่กับโลก กล่าวคือมีจิตใจไม่เอนเอียงไปตามกระแสแห่งโลกธรรม ซึ่งเปรียบเสมือนใบบัวไม่ติดน้ำ ฉะนั้น เป็นการเข้าถึงภาวะแห่งจิตที่สุขุมอย่างแท้จริง มีคุณภาพถึงชั้นสูงสุดของประโยชน์ที่เรียกว่าปรมัตถ์ แล้วก็จะได้ประสบพบกับความสุขอย่างแท้จริง อันเป็นโลกุตตรสุข ที่มีความมั่นคงถาวรตลอดไป ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ปรารถนาต้องการความสุขตามที่ได้พรรณนามาแล้ว ควรจะได้สร้างเหตุพัฒนาคุณภาพที่ก่อให้เกิดความสุขแก่ชีวิตของตนเอง ด้วยความขยันหมั่นเพียร กระทำการงานสร้างฐานชีวิตของตนเอง ให้เกิดความสุข สมดังพุทธสุภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นนิกเขปบทในเบื้องต้นว่า ปฏิรูปการีทุรวา เป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้ที่ทำการงานที่เหมาะสม เอาธุระ ขยันหมั่นเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ ผู้มีสัจจะย่อมได้รับการยกย่องให้มีเกียรติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ดังนี้ ผู้ที่แสวงหาความสุขให้บังเกิดขึ้นแก่ตนนั้น จะต้องไขว่คว้าไปตามอำนาจหน้าที่ ที่เป็นสายธารแห่งศรัทธา อันไหลไปในทิศทางที่ประกอบด้วยภูมิปัญญา และสร้างเสริมคุณธรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดความสุข ดังที่ได้วิสัช ดังที่ได้วิสัชนามาแล้ว เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้ว จงดลบันดาลอภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธ อุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้